พะเยาแห่ส่องเลขธูปผีเจ้าพ่อองค์ดำ3ตัวเห็นจะจะ ชาวบ้านบ้านสันป่าหนาดหมู่ 5 ตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาได้จัดประเพณีเลี้ยงผีเจ้าบ้านศาลเจ้าพ่อองค์ดำซึ่งทำประจำทุกปีในแรม 13 ค่ำเดือน 4 จะมีบรรดาชาวบ้านในหมู่บ้านนำเครื่องเซ่นไหว้ดอกไม้ธูปเทียนอาหารข้าวหวานและขนมมากราบไหว้บูชาตามประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาแต่โบราณหลังจากทำพิธีถวายเครื่องเซ่นไหว้ทางร่างทรงองค์เจ้าพ่อองค์ดำได้จุดธูปตัวเลขเสี่ยงทายและนำไปปักไว้ที่ปลายดอกดาวเรืองหลังจากธูปตัวเลขเสี่ยงทายถูกเผาไหม้จนหมดตัวเลขในธูปได้โผล่มาเห็นอย่างชัดเจน3ตัวคือเลข703ทำให้บรรดาชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างพากันมาดูและนำโทรศัพท์มาถ่ายตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลรับโชคในงวดที่จะถึงนี้ ซึ่งในขณะเดียวกันได้มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่เดินมาเข้ามาขายลอตเตอรี่บริเวณที่ชาวบ้านกำลังทำพิธีชาวบ้านจึงพากันเข้าหาซื้อเลขธูปที่ทางเจ้าพ่อองค์ดำจุดและได้เลข703ชาวบ้านแย่งกันซื้อจนเกลี้ยงแผง